ค่ะ เพราะว่าเค็มมันจะตัดหวานอร่อยเลยเค็มนัว <laughs> เค็มนัวหวานสิค่ะ เขาเจ้าพากันกินสินะคะฝรั่งนะ มืดมืดจอย สวัสดีนะคะสาวเดือนจะมาพบมาพ้อกันคือเก่ากับบรรยากาศฝนตก ฝนกำลังตกเลยนะคะพี่น้องค่ะดูดิ ขาวจุนพูนอยู่สาวเดือนได้ตำซั่วหอยดอง หอยดองใส่ แหนม ใส่แหนมวันนี้จะกินเอ่อ แฮมค่ะแฮมหมูค่ะเป็นหมูดิบนะคะ วิธีหมักเขาก็จะหมักใส่เกลือแล้วก็ไปอบอบใส่เกลือเยอะๆแล้วก็อบอบ อบอหย่างไรพี่น้องอบให้มันสุกบ่ บ่ค่ะกัดขาวแล้วก็นี่จ้ะ มามาดีเอาอย่าสร้างแม่เป่ากินก้อนเข่าคือเก่าเด้อจ้ะพี่น้องเด้อจด อืม โอ้ยแซ่บทั้งน้ำหอยทั้งน้ำอันข้าวปุ้นเด้อพี่น้อง มาแซ่บๆพอ ตำใส่หอดแหนม แหนมฝรั่งแหนมไทย <laughs> มาเด้อบัดทีนี้จดจัด หลักคุณสามีมากิน อืม จบ อืม สมสมแซ่บ อืม แซ่บตัว เอาละ หอยดอง สีหอยดองค่ะมันเลยแดงสิขอบคุณค่ะ อืม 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 มา คุณบัง เอาของ ข้อยว่ามันเข้ม เขาเลยบ่กล้ากินกับตำบักหุ่ง แซ่บบ่ เห็นเขาเจ้ากินเนาะ ลองกินเบิ่งก็มันแซ่บอยู่เด้อ อืม สาวเดือนว่ามันบ่แซ่บเขากันเข้ม เพราะเขาหมักด้วยเกลือ ส่วนตัวว่าไม่อร่อย <laughs> เราจะคนหมัก กินใส่ขนมปังค่ะ ฝรั่งชอบกินทำแซนด์วิชขนมปังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจำขึ้นมาได้หรอกเนาะ เค็ม เค็มกับเค็ม บ่เข้ากันค่ะ มันก็ว่าแซ่บอย่าง กับกินกับหยังก่อน ฝรั่งมากินกับอัน เมลอนนะ อืม มาสวน ใช่ไหม ไม่มีผักกินค่ะ คุณสามีไปซื้อให้อยู่ ต่อ แหนม แหนมจานกับแหนมแป้ง จวงท้ายไปละ ไปเอาเมลอนนี่ค่ะกินกับ กินกับแฮมเนี่ยอร่อยค่ะ อร่อยจริงค่ะเพราะว่าเค็มมันจะตัดหวานอร่อยเลย เค็มนัว <laughs> เค็มนัวหวานสิค่ะ เขาเจ้าพากันกินสินะคะฝรั่งนะ อืม ถามว่าแซ่บบ่ เค็มๆหวานๆ <laughs> คนละบ่มักดอกจ้ะแต่ว่าเขาก็กินได้เขากินได้เบิดล่ะค่ะอืม อาหารฝรั่งอ่ะกินได้เบิดล่ะแต่ว่าบ่ถนัดเนาะ <laughs> กินได้อยู่ คือปลาแดกส้มตำบ้านเฮาบ่ได้ดอกพี่น้องอืม กินมาแต่น้อยเนาะ ตั้งแต่น้อยจนเฒ่า อืม มันแซ่บ จำได้หลาย ไม่อร่อยฝรั่งเป็นไล่ๆค่ะ อืม ยนแคล้ว <laughs> ทั้งฝรั่งทั้งอีสานวันนี้ ปนกันไป แซ่บคือต่อ <laughs> เนาะ แซ่บลงท้องก็ได้เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย อืม มาที่นี่ น้ำเอามาตำบ่แซ่บ ส่วนตัวเนาะ บ่แซ่บ แต่กินได้ บ่เข้ากันค่ะ แต่ว่าที่ตำจะบ่ฮู้นะ ต้องไปย้ำค่ะ แซ่บ อืม เค็ม บ่เข้า บ่เคยตำนะครั้งแรกนะคะ ตำแหนม ตำใส่บักหุ่งอาจสิแซ่บ มันไม่คิดอยากข้าวปุ้นเลย ก็เลยตำใส่ข้าวปุ้น แต่แนวอยาก เนาะขอเล่มเบิดก่อน ขอย่างละ เบิดกันย่างหน่อยนะคะ แซ่บ